ฟังเพลงกากีเหมือนดอกไม้ โอมาลีนี้ใครชมเล่น กลีบเจ้าเป็นรอยช้ำ ใครทำให้เจ้าเช้า หรือภูมิรา แกล้งมา ภิรมย์ชมเจ้า มองแล้วพายิ่งเศร้า เจ้าพรายพริ้งพราว กลับมาอับเฉา เพราะมือคนชม ใครอยากจะรัก ใครอยากจะชม ใครอยากจะดม นิยมว่าเด่นดี เปรียบกานดาโสภางามผ่อง โอ้รูปทองใจทราม มีนามว่ากากี สวยอรชร กลิ่นขจรเหมือนดังมาลี กรรมของนางเทวี เจ้างามโสภี แต่ใจบัดสี เพราะมีอารมณ์ ใจอยากจะรัก ใจอยากจะชม ใจกลับระทม เพราะลมสวาทเอ่ย กากีเหมือนดอกไม้ ขอให้มีความสุขครับ